งานประจำปีและงานทอดผ้าป่าวัดหูรอ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2556 นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานประจำปี และงานทอดผ้าป่าวัดหูรอ ตำบลนาชะอัง โดยมีร้อยตรีธนาพรบุญรื่น นายกเทศมนตรีตำบลนาชะอัง เป็นผู้กล่าวรายงาน งานประจำปีและงานทอดผ้าป่าวัดหูรอ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม เพื่อจัดหาทุนในการก่อสร้างกุฏิสงฆ์ โดยจัดให้มีการปิดทอง หลวงปู่แช่ม หลวงปู่สงฆ์ หลวงปู่พราย สลากพัดทอดผ้าป่า จัดให้มีดนตรี รำวงการทำขนมไทย และนาวาพาโชค
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.